ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในรายการ Diary Manga กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับหนังสือ2เล่มครับผมนั่นก็คือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินั่นเองครับผม เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมได้ทำการอ่านทั้งหมด2เล่มแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อเรื่องเป็นหนังสือที่อิงกับความจริงบนโลกในปัจจุบันนี้อย่างมากๆเลยนั่นเองครับผมถึงผมอาจจะยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะประเด็นกันไปในแต่ละหัวข้อแล้วกันเนาะ ซึ่งเกิดใหม่เป็นลูกโอชิครับผมปัจจุบันนี้ออกมาทั้งหมด2เล่มครับผมเล่ม2เพิ่งวางจำหน่ายไปไม่นานนี้นั่นเองครับผม เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยพิมพ์ภายใต้สำนักพิมพ์LuckPimครับผมปัจจุบันออกมา2เล่ม90บาทเนาะซึ่งเป็นเนื้อเรื่องที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยคุ้นชื่อแต่ผมเชื่อว่าคุ้นคำนี้ครับผมนั่นก็คือโอชิหรือว่าโอตะนั่นเองครับผมเพราะว่าในประเทศไทยมีช่วงหนึ่งครับผมที่เราจะได้ยินคำพูดคำว่าโอตะหรือว่าโอชิกันมาพักหนึ่งใหญ่ๆเนาะเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปในประเทศไทยนะตอนนั้นก็คือ BNK48 นั่นเองครับผมเราก็จะได้ยินคำพูดเกี่ยวกับแนวนี้เพิ่มขึ้นมารวมถึงกับคำพูดคำว่าไอดอลในวงการไทยนั่นเองครับผม ซึ่งหากเราว่ากันตามตรงเนี่ยเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ย ผมต้องพูดตรงๆเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างอิงกับความจริงในโลกสังคมออนไลน์ปัจจุบันด้วย รวมถึง ความจริงที่อยู่ทางด้านอาจจะเป็นอยู่ฟากฝั่งญี่ปุ่นนะที่เขาอาจจะมีกรณีของบุคคลที่เป็นแฟนคลับที่หัวรุนแรงเอามากๆเลยในการกลายเป็น stalker นั่นเองครับผม เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะพูดถึงกรณีของการที่มี stalker หรือว่า ความจริงที่เหล่าไอดอลสาวๆอาจจะต้องพบเจอนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยที่เราจะไปถึงตรงนั้นครับผมนี่ครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นแล้วผมก็รู้สึกตกใจนะคือคำว่า suspense ครับผมsuspense ซึ่งคำว่า suspense เนี่ยแนวเรื่อง suspense เนี่ยผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะเอาจริงๆต้องพูดตรงๆเลยครับว่าผมเพิ่งได้ยินครั้งแรกหรือได้เจอครั้งแรกกับกรณีของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยแหละครับผมเป็น suspense ทั้ง2เล่มเลยเนาะ ก็ อันนี้ก็แอบตกใจหน่อยนึงครับผมเพราะว่า suspense จริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษโดยทั่วไปเนี่ย suspense มันจะแปลว่าใจจดใจจ่อครับผมหรือว่าออกจะแนว ทุ่มแรงใจอะไรในลักษณะนี้เนาะแต่ว่าในกรณีของการเป็นวรรณกรรมครับผม suspense เนี่ยเขาใช้คำว่าระทึกใจนั่นเองครับผมเป็นแนวเรื่องที่ผมก็เพิ่งเคยได้ยินกับกรณีของหนังสือการ์ตูนเหมือนกันนะ suspense เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะได้เจอใน กรณีที่เป็นนิยายเป็นนวนิยายซะส่วนใหญ่เนาะแต่ว่ากรณีนี้เป็นหนังสือการ์ตูนก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่ด้วย ซึ่งพอผมอ่านเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมมันถึงกลายเป็น suspense ขึ้นมาได้เนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องของเขาค่อนข้างรุนแรง แล้วก็บวกกับความรู้สึกของการที่เราได้สวมวิญญาณการเป็นไอดอลสาวซะเองอะไรในลักษณะนี้ครับผม เพราะว่า เอาจริงๆเราเห็นเนี่ยปกตัวปกเนี่ยเราก็พอรู้แล้วครับผมว่าการแต่งตัวหรือว่าสไตล์การชูไม้ชูมือเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่ไอดอลในแต่ละวงเนี่ยเขาก็ต้องมีท่าประจำของวง หรือว่าอาจจะเป็น posture gesture เล็กๆ น้อยๆ ให้เกิดความคาวาอี้ขึ้นมาในลักษณะนี้แน่นอนครับผม <laughs> โอเค ก็นี่ครับผมเล่ม 1 กับเล่ม 2เนี่ยผมรู้สึกว่าเล่ม 2 มันบางลงไปพอสมควรเลยนะจะรู้สึกว่าเล่ม 2 บางลงแต่เล่ม 1เนี่ยจะหนาอาจจะด้วยเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ตาตรึงเอามากๆเลยด้วยครับผม ผมพูดตรงๆเลยว่าข้อดีของการอ่านเล่ม 1 กับเล่ม 2 ที่ระยะห่างกันเนี่ยกรณีนี้ถือว่าเป็นจุดดีของตัวผมนะผมไม่ทราบเหมือนกันว่าของท่านผู้ชมเป็นอย่างไรนะแต่สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีเอามากๆเลย เพราะว่าในกรณีของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยพอเราเห็นว่า เล่ม1เนี่ยผมได้มีโอกาสอ่านไปตั้งแต่มันออกแล้วแหละแต่เล่ม2เนี่ยมันใช้เวลาในการอ่านครับผมโดยที่เนื้อเรื่องทั้ง2เรื่องเนี่ยทั้ง2เล่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการใช้คำว่า time skip พอสมควรด้วย ก็เลยทำให้ความอินของตั้งแต่เล่ม1มาจนถึงเล่ม2เนี่ยเหมือนเราได้ดูหนังภาคต่อยังไงอย่างนั้นเลยอะไรแบบนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อดีของมันแล้วกันเนาะ <laughs> และที่สำคัญเลยก็คือตัวของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิครับผม เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องข้างในกันแล้วกันเนาะ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องพูดถึงแนวเรื่องที่มันค่อนข้าง ตรงกับความจริงในโลกปัจจุบันนี้พอสมควรครับผมนั่นก็คือกรณีที่ในปัจจุบันนี้มีไอดอลสาวครับผมเกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตออกมามากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านไอดอลทางการสตรีมเมอร์ จะเป็นทางด้านการร้องเพลงหรือแม้กระทั่งการงานศิลปะวาดรูปต่างๆเนาะเราก็จะเห็นในคำว่าไอดอลแล้วสิ่งที่มากับพวกเขาก็คือแฟนคลับนั่นเองครับผมเราจะได้ยินคำพูดติดปากไม่ว่าจะเป็นโอตะเป็นโอชิเป็นโอตาคุคนนี้เป็นโอตะคนนี้เป็นโอชิคนนี้ต่างๆมากมายครับผมนั่นคือเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในวงการบันเทิงที่เกี่ยวกับวงการไอดอลในส่วนนี้ครับผมซึ่งตัวผมก็ได้ไปเรียนรู้มาพอสมควรครับผมไม่ว่าจะเป็นจากทั้งที่ได้ยินบนโลกอินเทอร์เน็ตหรือแม้กระทั่งในเกิดใหม่เป็นลูกโอชิครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับผม เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยจะพูดถึงไอดอลสาวคนหนึ่งครับผมอายุ 16 นั่นเองเนาะที่ได้ทำการ เกิดเป็นไอดอลแกเป็นไอดอลที่ค่อนข้างฮิตนั่นเองครับผมฮิตเอามากๆเลยเนาะแล้วก็ใช้คำว่า มีความสัมพันธ์ลับๆครับผมนั่นก็คือเธอได้เกิดท้องขึ้นมาครับผมโดยที่เราไม่ทราบครับผมว่า บุคคลที่เป็นพ่อของเธอเนี่ยบุคคลที่เป็นพ่อของลูกในท้องเธอเนี่ยเป็นใครแล้วจะจัดการกับเหตุการณ์นี้อย่างไรเพราะว่าในกลุ่มหัวรุนแรงของทางญี่ปุ่นหรือว่าอาจจะเป็น stalker แฟนๆคลับต่างๆเนี่ยพอเขาเห็นว่าไอดอลของคนที่เราติดตามอยู่หรือว่าคนที่เป็นไอดอลในจิตใจของเราเป็นคนที่คอยสนับสนุนหรือว่าคนที่เราอยากที่จะสนับสนุนเขาในอนาคตเนี่ยเกิดไปมีคู่ครองขึ้นมาหรือว่าเกิดไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับแฟนหนุ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้คนที่เป็น แฟนคลับเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจนั่นเองครับผมรวมถึงในกรณีของเกิดใหม่เป็นลูกโอชินี่ด้วยครับผม เธอได้ทำการ โฮชิโนะไอครับผมโฮชิโนะไอเราก็ไม่รู้ชื่อเธอเลยเนาะ <laughs> รู้ตรงนี้เลยครับผมเธอชื่อว่าโฮชิโนะไอครับผมเธอเป็นไอดอลแล้วก็เกิดพลาดท่าท้องขึ้นมาแล้วครับผมแล้วก็พยายามที่จะอุ้มท้องแล้วก็หลีกเลี่ยงงานไอดอลสักพักหนึ่งครับผมเพื่อที่จะทำการคลอดออกมาและในที่สุดครับผมก่อนที่เธอจะคลอดเนี่ยเธอก็ได้ทำการแอบไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดครับผมที่อยู่ในแถวชนบทหน่อยซึ่งในชนบทนั้นน่ะจะมีเคสของโรงพยาบาลที่เป็นคุณหมอท่านหนึ่งครับผมที่ได้รับเรื่องในการดูแล คุณโฮซาวะไอคนนี้ครับผมเพราะว่า แกต้องการที่จะสามารถทำคลอดแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้ทางด้านสื่อหรือว่าคนภายนอกรู้ก็เลยยอมรับตกลงที่จะทำคลอดให้แต่ปรากฏว่าคุณหมอคนนี้หรือว่าก็คือพระเอกของเราเนี่ยครับผมได้ทำการที่จะมีเคสผู้ป่วยเด็กอีกหนึ่งท่านครับผมเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัวที่อาจจะไม่สามารถอยู่ได้ถึงอายุยืนสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมสุดท้ายแล้วเธอคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วก็กลายมาเป็นไอดอล เธอเสียชีวิตไปแล้วก็ทำการ ฝากฝังสิ่งที่เธอเป็นอยู่ครับผมนั่นก็คือเธอเป็นโอชิของโฮซาวะไอ แล้วคราวนี้ไอแกก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้คุณหมอก็เลยทำการสืบทอดเจตนารมณ์ของเด็กคนนั้นครับผมจนสุดท้ายไปไปมามาครับผมเรื่องเกิดขึ้นจนกระทั่งไอซาวะเนี่ยแกคลอดลูกออกมาครับผมแต่ว่าคุณหมอคนนั้นครับผมกับเด็กสาวที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวนั้นก็เสียชีวิตลงแล้วก็ได้กลับมาเกิดใหม่ครับผมเป็นลูกของไอซาวะไอเนาะ ก็เลยกลายเป็นเนื้อเรื่องครับผมว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชินี่คือที่มาที่ไปของตัวเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราค่อนข้าง concern เกี่ยวกับบริบทในตัวนี้ก็คือ เราจะรู้ครับผมว่าในเบื้องลึกเบื้องหลังวงการไอดอลเขาทำงานกันอย่างไรแล้วในข้อตกลงหรือว่าสัญญาจ้างในการทำงานเนี่ยเขาใช้แบบไหนนี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรับทราบมาก่อนเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งจากเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศก็ตามครับผมเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เราค่อนข้างรู้นะว่า ในวงการไอดอลเขาเป็นก็คือเขาจะมีความ หวงหรือว่าเขาจะมีกรณีที่ใช้คำว่าลิขสิทธิ์แล้วกันครับผมมันจะมีกรณีที่เป็นเหมือนงานอีเวนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานจับมือหรือว่าอาจจะเป็น fan meet meet and greet อะไรในลักษณะนี้ครับผมซึ่งเราจะรู้ครับผมว่าในวงการไอดอลเนี่ยเขาจะโดนตามสืบตาม stalker หรือว่าแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่อนข้างสูงนั่นเองเนาะทำให้กรณีของคนที่เป็น stalker หรือว่าแฟนคลับที่ค่อนข้างคลั่งไคล้เยอะเกินไปเนี่ยก็จะมีเยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผม ก็เลยทำให้ส่วนนี้ครับผมเราจะได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของการที่เป็นไอดอลสาวเหมือนกันนะ เราจะรู้ว่าข้อตกลงต้องทำอย่างไรบ้างแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอยากรู้ครับผมก็คือการที่เขาจะต้องใช้ชีวิตประจำวันนะแล้วหลีกเลี่ยงกับสื่อมวลชนหรือว่าอาจจะเป็นที่เตะตาต่อสังคมเนี่ยเขาจะทำอย่างไรซึ่งในโอเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็พยายามสะท้อนถึงส่วนนั้นให้เราทราบครับผมว่ายังมีไอดอลสาวๆอีกหลายท่านครับผมที่อาจจะอยากเป็นไอดอลด้วยแต่ว่าก็อยากมีความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์กับแฟนมีความสัมพันธ์กับครอบครัวหรือว่าใช้ชีวิตส่วนตัวในปัจจุบันนี้ในลักษณะนี้ครับผมนี่ก็เลยเป็นเหตุให้ว่า เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยพยายามนำเสนอส่วนนั้นออกมาด้วยและเราก็เริ่มเข้าใจเขามากขึ้นด้วยครับผม นี่ยังไม่นับถึงกรณีที่เป็นวงการบันเทิงต่างๆหรือแม้กระทั่งสื่อที่เขาใช้นางแบบใช้ทางด้านไอดอลเข้าไปโปรโมทสินค้าด้วยนะครับผมก็เลยกลายเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรเลยนั่นเองครับ เอาจริงๆผมพูดตรงๆเลยว่าในธีมเรื่องนะในธีมเรื่องของมันเนี่ยมันค่อนข้างหม่นๆพอสมควรเลยครับผม ผมพูดตรงๆว่าเล่มแรกเนี่ยผมอ่านไปเนี่ยผมต้องใช้เวลาในการพักเพื่อจะ reboot ตัวเองกลับมาอ่านใหม่หรือแม้กระทั่งเล่ม2เนี่ยผมอ่านเนี่ยผมพักแล้วก็เข้า Google เพื่อหาข้อมูลเสริมพอสมควรเลยนะเพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่จริงจังเอามากๆเลยครับผม แบบมันค่อนข้างจริงจังแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลมันอยู่บนโลกแห่งความจริงซะส่วนใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นการแสดงของตัวละครหรือว่าจะเป็นบทหรือว่าจะเป็นบริบทในเนื้อเรื่องใน situation ต่างๆของเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นความจริงครับผมมันก็เลยให้ความรู้สึกว่าโอเคนี่มันไม่ใช่แค่หนังสือการ์ตูนแล้วนะมันเป็นสิ่งที่เราได้เห็นสะท้อนความจริง จากใน สิ่งจากในหนังสือจากในมังงะเล่มนี้นั่นเองครับผม ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่มีความคิดที่ต้องการที่จะออดิชั่นหรือว่าคนต้องการที่จะเป็นไอดอลสาวหรือแม้กระทั่งเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยครับผมการอ่านหนังสือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยอาจจะไม่ได้ support ตรงส่วนนั้นสักเท่าไหร่ครับผมแต่จะให้มุมมองเราซะมากกว่าอาจจะไม่ได้ไกด์แนวทางว่าทำแบบนี้ถึงจะได้เป็นไอดอลนะแต่จะกลายเป็นว่าถ้าคุณทำแบบนี้แล้วไอดอลเขาจะทำแบบนี้นะสิ่งที่คุณทำแบบนี้ไอดอลเขาทำนะสิ่งที่คุณทำแบบนี้ไอดอลเขาไม่ทำนะแบบนี้ซะมากกว่าครับผมจะเป็นลักษณะของ mindset ที่จะทำให้เราสะท้อนถึงบุคคลที่เป็นไอดอลจริงๆกับบุคคลที่เป็นแฟนคลับแบบนี้อยู่นั่นเองครับผมก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเข้มข้นเนาะ ไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงได้ suspense มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเล่ม2เนาะซึ่งผมส่วนตัวผมคิดว่าในตัวเล่ม2เนี่ยที่เขาเพิ่งพิมพ์ไปเนี่ย เราก็พอทราบกันนะว่ามันค่อนข้างที่จะเกิดมีปัญหากับทางด้านสำนักพิมพ์กับและโรงพิมพ์ด้วยก็เลยทำให้ตัวหมึกในบางท่านที่ได้หนังสือมาเนี่ยอาจจะจางแต่ว่าเกิดใหม่เป็นลูกโอชิครับผมโอ้โหถมดำมาลืม <laughs> นี่ครับผมถมดำมาลืมเลยผมพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างให้บรรยากาศอึมครึมนะ แต่ในระหว่างที่บรรยากาศอึมครึมเนี่ยมันก็สอดแทรกความเป็น แก๊กความเป็นมุกตลกเพื่อให้เรา ฮีลตัวเองในระหว่างการอ่านไปในตัวด้วยนั่นเองครับผมอาจจะเสริมความน่ารักขึ้นมาหน่อยนึงคือบางท่านอาจจะ สนใจในทางความเป็น service อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าใน service ของกรณีโอเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยอาจจะเป็น service ในการมอบมุมมองที่เป็นด้าน positive มากกว่านะเป็นการ service ทางด้านมุมมองทางด้านการมองโลกในแง่ดีอะไรทำนองนี้ก็ผมในมองโลกว่าโอเคการเป็นไอดอลเนี่ยการเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเป็นแบบไหนและมันมีดีข้อดีแบบไหนอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะเป็นการฮิลในตัวนี้ไปครับผม ซึ่ง อันนี้ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมอาจจะสังเกตหรือเปล่าเพราะว่าในตัวเธอคนนี้ครับผมเธอเป็นไอดอลเนาะและเธอก็เป็นคุณแม่ ลูกแฝดนั่นเองครับผม <laughs> แต่ว่าเธอก็จะมีลูกตาที่เป็นประกายของคำว่าไอดอลสาวแล้วกันเนาะ ซึ่งพอเธอคลอดลูกออกมาเนี่ยลูกของเธอมีประกายตาแบบนี้เหมือนกันครับผมแต่ถ้าว่าอยู่คนละข้างกันนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลูกสาวของเธอเนาะก็จะอยู่ทางด้านข้างซ้ายส่วนตัวของแฝดอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวาเป็นการเหมือนเป็นการที่แบ่งพรสวรรค์ของทั้งสองของตัวเธอออกให้ ลูกๆทั้งสองคนแบบนี้นั่นเองครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีกิมมิคและ detail นะผมเชื่อว่าเรื่องนี้อ่านแล้วก็ได้ข้อมูลค่อนข้างมากครับผมและอีกอย่างหนึ่งเล่ม5ที่ทางญี่ปุ่นเพิ่งวางแผนด้วยนะแล้วก็กลับมาก๊อปปี้ครับผม 1,500,000 ฉบับเลยนะครับผมสำหรับเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพพอสมควรเลยนั่นเองครับผมอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมอยากที่จะกล่าวขอบคุณก็คือขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามาร่วมกันไขคำตอบหรือแม้กระทั่งร่วมกันพูดถึงกรณีของปกสันในครับผมว่าทำไมล็อตนี้ถึงเป็นสีดำล็อตนี้ทำไมถึงต้องเป็นสีชมพูหลายคนก็มาช่วยระดมสมองครับผมในการแก้ปัญหาหรือว่าหาคำตอบนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ล็อตนี้ครับผมตัวนี้ผมก็เป็นครับผมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแล้วก็ในขณะเดียวกันครับผมผมก็มอบสิ่งใหม่ครับผม <laughs> ปกสีฟ้าได้นะครับ คือรอบที่แล้วเราเถียงกันใช่ไหมเรา argue เพื่อหาข้อมูลว่าทำไมถึงเป็นสีชมพู ครั้งนี้เขาให้สีฟ้าละมาเลยนั่นเองครับผมก็ โอ้โหใช้คำว่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นสีฟ้าขึ้นมาได้เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างแปลกใจพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าอาจ จะเกี่ยวกับล็อตการพิมพ์ด้วยแหละครับผมเรามองแบบนี้แล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ยังไงเราก็อ่านเนื้อหาข้างในมันอยู่แล้วเนาะนี่ครับผมนี่ครับลูกตาที่ผมพูดถึง ตาขวากับตาซ้ายเนาะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นการทำ Diary Manga ของมังงะ2เล่มครับผมจริงๆก็รู้สึกว่าเป็นที่ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ได้เข้ามารับชม Diary Manga ครั้งนี้แล้วก็ หากท่านผู้ชมครับผมได้รับความรู้หรือว่าได้แนวทางในการอ่านจากเกิดใหม่เป็นลูกโอชิหรือว่า Diary Manga ครั้งนี้ผมก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ รู้สึกขอบคุณจริงๆครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอบ๊ายบายนะตรงนี้เลยครับผมบ๊ายบาย